กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะจูแอบไปเปิดแฟนเพจของ Turn On Beauty มานะคะ ก็ยังมีคนแบบว่าเข้ามาคอมเมนต์กัน แล้วเขาบอกว่า
อืม
เฮ้ยเนี่ย ก็ยังมีปัญหาผิวแห้งอยู่ทำยังไงก็ไม่หาย
อื
ไม่ชุ่มชื้นขึ้นสักที
ม
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นหน้าหนาวด้วย
ใช่
จิ๋วคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะให้คำแนะนำเขายังไงดีอะพี่แย้
หญิงแย้มีเคล็ดลับค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ลับเลยนะคะ เพราะว่าไปถามคุณหมอท่านใดนะ คุณหมอก็ต้องตอบเหมือนกันว่า 1. นอนพักผ่อนให้เพียงพอวันละ 8 ชั่วโมง 2. ดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว ออกกำลังกายเยอะๆนะคะ รวมไปถึงใช้ครีมบำรุงผิวทาทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนให้เยอะๆไปเลยนะคะ เน้นมอยเจอไรเซอร์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการทางลัดในการดูแลสุขภาพผิวเติมน้ำให้ผิวนะคะ หญิงแย้แนะนำสถานที่ดีๆเลยค่ะ ก็คือเป็นสถาบันดูแลสุขภาพผิวมิราดนั่นเองนะคะ ตอนนี้เขามีทางลัดในการเติมน้ำให้กับผิวนะคะ เป็นเทคโนโลยี Cellular Water Therapy นะคะ เป็น Treatment Signature สูตรเอกสิทธิ์นะคะ ที่จะทำให้หน้าของคุณค่ะ ดูแลแบบว่ามีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็กักเก็บน้ำได้เป็นอย่างดีเลย
โหพี่แย้น่าสนใจมากเลยอะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
มี 2 ที่ให้เลือกนะคะ ใครชอบไปสยามค่ะ อยู่ที่สยาม Discovery ชั้น 5 เลยค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะก็คือที่ Life Center นะคะ อาคาร Q House ลุมพินีชั้น 1 ค่ะ
จิ๋วอยากไปลองบ้างอะพี่แย้จิ๋วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าแห้ง้แล้วมันก็แบบว่ายังชุ่มชื้นไม่เพียงพอ
โอ จ้าแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าเรามีสิทธิพิเศษให้กับจิ๋วจิ๋วและแฟนรายการ Turn on Beauty ค่ะ
จริงเหรอ ยังไงอะคะ
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะสวยแบบฟรีๆ แบบจิ๋วๆ นะคะ วันนี้เรามีเกมให้เล่น โดยมีบัตร Cellular Water Therapy Voucher มูลค่า 5,500 บาทเป็นของรางวัลเลยบอกของรางวัล้ก่อนจะได้ตื่นเต้น
โอ เฮ้ยงั้นอยากฟังคำถามต่อไปมากเลยค่ะ
<laughs> คำถามมีอยู่แว่
ว่า
สถาบันดูแลสุขภาพผิวมิราดตั้งอยู่ที่ชั้นใดของสยาม Discovery ข้อ A ค่ะ ชั้น 3 ข้อ B ค่ะ ชั้น 5
แล้วถ้าใครนะคะ ตอบเข้ามาถูกเป็นคนที่ 36 ค่ะก็รับ
ครับ
gift voucher จากสถาบันดูแลผิวมิราดไปเลยค่ะ
ใครทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่ง SMS ของคุณมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
เอาละค่ะจิวว่าเราไปเข้าช่วงของน้องอาชิกันดีกว่าค่ะ กับช่วง Shopping List ค่ะ
แทนแทนกลับมาพบกับอาชีในช่วง Shopping List อีกแล้วนะคะ และสัปดาห์นี้ค่ะชีขอเอาใจสาวๆ นักศึกษากันละกัน เพราะว่าหนึ่งกิจกรรมโปรดของสาวนักศึกษาคืออะไรคะ การช้อปปิ้งนั่นเอง เย้ และตอนนี้ค่ะชีอยู่ที่ตลาดนัดธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ ว่าแต่สาวๆ แถวนี้เขาแต่งตัวกันยังไงนะ เดี๋ยวตามมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ การเดินทางมาที่นี่นะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเกิดอยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์อยู่แล้วนะคะ ก็แค่มาตรงบริเวณอินเตอร์โซนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามาจากด้านนอกเนี่ยก็ให้เข้าประตู AIT นะคะ แล้วก็ขับรถตรงผ่านโรงเรียนประถมธรรมศาสตร์มาได้เลยค่ะ ก็จะเจอตลาดนัดเลย ร้านนี้นะคะก็เป็นแบบพวกกางเกงยีนขาสั้นนะ ซึ่งแบบจริงๆกางเกงพวกนี้ใส่กับเสื้อยืดสีขาวอย่างเดียวก็สวยแล้ว ซึ่งเขาจะมีลวดลายแบบว่าเพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นลายแบบเหมือนลายกราฟิกผสมลายชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเอวสูงเขาบอกเลยว่าใส่แล้วหุ่นดีด้วย ซึ่งสาวๆที่เรียนแถวมหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลแล้วค่ะ แค่ช้อปปิ้งในรั้วมหาวิทยาลัยก็ได้ครบเลยทีเดียวเพราะที่นี่เนี่ยที่เห็นแบบมีทั้งเครื่องสำอางนะคะ ชุดนอนก็ยังมีเสื้อผ้าไปเที่ยวหรือแม้แต่ชุดนักศึกษาก็ยังมีเลยค่ะ เรียกได้ว่าครบจริงๆสงสัยวันนี้ชีคงได้ให้แบบครบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยดีกว่าว่าร้านต่อไปที่ชีแวะเนี่ยจะเป็นร้านอะไร ตลาดนัดแห่งนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 โซนค่ะ ก็คือโซนแรกโซนแฟชั่นนะคะก็ตามชื่อเลยก็จะมีเสื้อผ้าเครื่องประดับอ c เซสซอรี่นะคะ ส่วนโซนที่ 2 ก็คือโซนของกินค่ะ มีทั้งของคาวของหวานเลยนะสาวๆที่แบบเป็นเด็กหอนะคะ ก็มาเลือกซื้อกันเพียบเลย แต่ว่า ของกินอะไรน่าจะเด็ดๆของที่นี่ชีว่าต้องมาดูแล้วแหละ แต่ที่สำคัญแน่นทุกร้านเลยค่ะ ขอลองชิมหน่อยละกันน้ำพริกเยอะมากที่สำคัญเลย เขาบอกว่าชิมฟรีจนถึง3 ทุ่มถ้าเลย3 ทุ่มนี่ปิดร้าน มาค่ะร้านนี้เลยค่ะ ไข่กระทะนะคะ ก็เห็นว่ามีป้ายมาด้วยก็เลย กล้าที่จะ confirm ว่าอร่อยจริง อันนี้มันเป็นยังไงคะต้องสั่งยังไงบ้าง
ไข่กระทะ ชุดละ35 บาทครับขนมปังชิ้นละ15เป็นอาหารเวียดนามครับ
อ๋อชีว่ากินแค่เนี้ยชีไม่อิ่มค่ะ ต้องเอาขนมปังด้วยอีกอันหนึ่งเอาขนมปังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่นะคะมีอาหารให้เลือกเพียบเลยที่สำคัญราคาถูกด้วย 20 บาทเท่านั้น ระหว่างเดินช้อปปิ้งนะคะ ก็ได้ยินเสียงดนตรีค่ะ ก็เอ๊ะ นักศึกษากลุ่มนี้เขามีอะไรกันชีว่าเขาไปถามกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ พอดีว่าชีมาจากรายการ Turn on Beauty นะคะ ในช่วง Shopping List แต่ว่าเห็นว่ามีกิจกรรมกันอยู่เลยอยากรู้ว่าเป็นกิจกรรมอะไรคะ
อันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่คณะเราอะครับ แบบว่าให้คนที่สนใจที่แบบแอบชอบคนอื่นอยู่ แต่ไม่กล้าบอกเองครับ มาใช้บริการให้คณะเราช่วยบอกได้ครับ
อ๋อใช่ตอนนี้ถ้าชีแอบชอบใครอยู่ชีก็สามารถบอกได้เลย
ครับบอกได้ครับโดยใช้บริการผ่านคณะเราครับ โดยมีโปรโมชั่นมากมายครับ
อ๋อ ชีขอส่งมอบความรักไปให้พี่แย้พี่จิ๋วในรายการ Turn on Beauty คลิกสวยเป๊ะ ที่ตลาดนัดแห่งนี้นะคะ ก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับพฤหัสค่ะ โดยเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะคะจนถึง 3 ทุ่มเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็มีร้านค้าต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นอ c เซสซอรีเสื้อผ้าเครื่องประดับชุดนอน หรือว่าจะเป็นแบบว่าพวก makeup ต่างๆนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยชีจะมาตามหาอ c เซสซอรีค่ะว่าเนี่ยจะมีอะไรให้ชีเลือกช็อปกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เจอแล้วค่ะร้านแรกนะคะเป็นร้านขายพวกต่างหูค่ะ ก็แบบโอ้โหดูอันนี้ลายดอกใหญ่มากอ่ะ คู่ละเท่าไหร่คะ โอ้คู่ละ20 บาทเท่านั้นน่ะ เอาอันนี้ค่ะพี่ ได้มาแล้วนะคะสำหรับคู่แรกต่างหูสีฟ้า โอ้โหร้านนี้นะคะ ดูเป็นแบบงาน handmade มีใบเดียวบนโลกนี้ ไหนที่แบบเขาฮิตๆกันนะคะ อ๋ออันนี้ก็แบบใส่ไปเรียนเนาะ มาดูที่คาดผม accessory สำหรับ เครื่องประดับสำหรับศีรษะบ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ที่คาดผมเลย แต่ว่าชีแอบเห็นอันนี้ มันแบบว่าเก๋ดีนะ เป็นลวดด้านในค่ะ วันนี้ชุดละสีฟ้าหาสีฟ้าดีกว่า อันนี้น่ารักกว่า ขอบคุณค่ะ เย้ ได้แล้ว มาดูร้านนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ก็ร้านนี้นะคะ เป็นร้านแบบออกแนวเป็นเสื้อโปโลแต่ว่าเป็น crop สั้นนะคะ มีลายให้เลือกเยอะมากเลย แต่ขอบอกเลยนะคะว่าเสื้อลายแบบนี้ คนที่หุ่นค่อนข้างอวบต้องระวังค่ะ หรือว่าคนที่ตัวค่อนข้างเล็กจะต้องระวังนะ แต่ว่าอย่างชีเนี่ยไม่สูงไม่เตี้ยไม่ผอมไม่อ้วน รอดค่ะ ร้านนี้นะนอกจากมีเสื้อพวกนี้แล้วนะชีแอบเห็นกระเป๋าด้านข้างน่ารักมากอะถ้าวันนี้นะชีใส่ชุดนักศึกษามานะขอบอกเลยว่าต้องโดนสักใบหนึ่งเพราะว่าลายมันเหมือนแบบเป็นลายกราฟิกเก๋ๆอะชีชอบอะไรอย่างนี้นะรู้สึกแบบมันไม่เหมือนใครดีอะ ถ้าพูดถึง accessory เนี่ยก็ต้องมีแว่นด้วยนะคะ ก็มาเรียกแว่นกันเลยดีกว่า เดินช็อปมาจนค่ำแล้วนะคะ ซึ่งบางอาทิตย์เนี่ยตรงลานกิจกรรมแห่งนี้นะคะ ก็จะมีชมรมต่างๆมา หรือว่าแม้แต่กระทั่งดนตรีนะคะ มาเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าเล่นละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีนักศึกษานะคะมารวมกลุ่มนั่งทานอาหารเย็นกัน สัปดาห์นี้นะคะ ก็คณะวิศวกรรมศาสตร์เครื่องยนต์นะคะเขาก็มาโชว์เครื่องยนต์กันนะคะ ก็ให้ นักศึกษาเนี่ยได้ความรู้ไปด้วยนะคะ แถมยังได้ความเพลิดเพลินด้วยค่ะ โหก็มานั่งทานอาหารตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าได้กลิ่นไอความเป็นเด็กหอแถวนี้เลยนะ ก็นักศึกษามานั่งกันเพียบเลย นั่งคนเดียวแอบเหงานะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ทานอาหารก็ได้ เดินช็อปมาก็เหนื่อยเลยนะคะ แถมยังได้กินจนอิ่มแล้วด้วย แต่ว่าชิเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งของตลาดที่นี่เนี่ยก็คือนักศึกษาเนี่ยจะชอบมานั่งขายของกันนะคะในตอนเย็นแบบนี้ ชีรู้สึกว่าชีเริ่มอยากจะเป็นแม่ค้าแล้วสิ แต่ว่าเอ๊ะ ขอมาช่วยเขาขายกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นนักศึกษากันอยู่ปะคะเนี่ย โห วันนี้ชีขออาสาเป็นมาช่วยขายของได้ไหมคะ ได้ ต้องลองแหละ จะสนุกแค่ไหนกันเป็นแม่ค้าวันนี้นี่มาขายอะไรกันบ้างคะ
ก็มีเสื้อผ้าค่ะ มือสองแล้วก็เคส แล้วก็แว่นอะไร อะไรที่เรามีอะ <laughs> เอามาขาย
อ๋อ อะไรขายได้มากสุด
ก็พวกเสื้อผ้าแบบมือสองเนี้ยค่ะก็ขายถูกๆแล้วมันแบบ น่ารักดีก็เขาก็ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยออกเร็วใช่
ออกเร็ว ใจตัวไหนหรือเปล่าคะ ดูได้ดูได้เลยดูได้เลย ตัวละ100นะ แบบใส่แล้วน่ารักมากหุ่นดีสุดๆเลยอะเอล24 25ใส่ได้เลย ได้แล้วตัวหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เฮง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 เย้ ดูก่อนได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะชิมาช่วยน้องๆขายก็ขายไปได้ 3 ตัวนะคะ250 บาท แถมชิยังช่วยอุดหนุนน้องด้วยนะคะ เห็นเป็นนักศึกษาด้วยกันนี่ก็ได้เลยนะคะ กางเกงยีนตัวละ 120 บาท แล้วก็แว่น 100 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะขอให้ขายดีๆ ขอให้ขายดีๆ โอ้โห มัวแต่ขายของสะเพลินเลยนะคะ จนลืมไปเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามาช็อปกันค่ะ ก็วันนี้นะคะชิมาช้อปปิ้ง accessory นะคะ จนได้เป็นฮิปสเตอร์แบบนี้เลยเป็นไงคะ ถูกใจสาวๆนักศึกษาคนไหนกันบ้างหรือเปล่า shopping list ในสัปดาห์หน้าเนี่ยใครอยากรู้ว่าอาทิตย์จะพาไปช็อปที่ไหนจะสนุกสนานแบบนี้หรือเปล่านะคะยังไงต้องติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ